ไม่รู้เดินไปอ้อมๆเนี่ย ลงแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในวันนี้เออนะครับเงืดที่ดีนะครับเนาะ แปดแปดเก้าเก้ามาเจ็ดเจ็ดสแกนนะครับอ่ะนี่ครับก็ ว่ากันไปนะครับหลุด ก็คือมาดูผลกันเลยนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับออก แปดแปดสองสองหนึ่ง มาตัวเด่นหนึ่งอยู่นะครับสำหรับพิเศษพิเศษช่วงนี้เน้นได้เลยครับฮานอยพิเศษนี่นะครับสูตรก็น่าจะโอเคแล้วนะครับเน้นได้เลยนะครับจะนำไปรูดก็ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะรูดนะครับ ตัวเจาะนะครับหลุดไปเข้าแต่ตัวเด่นนะครับให้มาเด่นหนึ่งเนาะอ่านะครับ ส่วนธรรมดาออกแปดห้าห้านะครับเออนะจะจะจะตลกอะไรนะครับเนาะห้าห้านะครับแล้วก็เจ็ดเจ็ด ซึ่งก็แปดห้าเนาะไปออกหลักร้อยหลักสิบนะครับ เสียดายนะครับหลักร้อยนี่เป็นสี่นะครับไม่งั้นก็โดนสามตัวไปแล้วนะครับอ่ะ นะครับทับไปเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเบิ่งดูมาออกเจ็ดเจ็ดนะครับเนาะจับไปแปดแปดเก้าเก้ามาออกเจ็ดเจ็ดดังนั้นอ่ะนะครับส่วน วี พี ออกสี่ เจ็ดสองนะครับสองสาม เลขนี่เฉียดไปเฉียดมาเหลือเกินนะครับเดี๋ยวผมต้องหลักหน่วยนี่ต้องไปจับใหม่แล้วนะครับ วี ไอ พี ก็มาตัวเด่นอยู่นะครับซึ่ง จะไปเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเนาะมาเจ็ดสองนะครับก็ว่ากันไปนะครับเออนะครับสายเฉียดนะครับเฉียดบ่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับก็ว่ากันไปตามนะครับเข้าก็ว่าไปตามเข้านะครับหลุดก็ว่ากันไปตามหลุดนะครับช่วงนี้นี่นะครับสูตรยังไม่คงที่นี่แหละนะครับงวดนี้แหละครับเน้นแล้วครับเนาะเน้นแล้วเอาแท้เราไปนี่ เอาแท้ทุกงวดแล้วครับเนาะเออนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย สำหรับในวันนี้แนวทางฮานอยพิเศษวันที่ยี่สิบหกวันศุกร์ วันศุกร์ก็ต้องเออนะครับเป็น วันอะไรอ่ะ เป็นวันมาฆบูชาด้วยนะครับวันมาฆบูชาด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะเสริมดวงนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่เคยถูกหวยนะครับอยากจะโชคดีเหมือนอย่างคนอื่นนะครับวันพระนะครับก็หมั่นทำบุญนะครับสะสมบุญสะสมดวงนะครับผมเชื่อว่านับเรื่องแบบนี้นะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมนะครับขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านนะครับเป็นผู้กำหนดผมเป็นผู้ให้แนวทางเท่านั้นนะครับที่เหลือก็สมาชิกเอาไปต่อเติมนะครับเอาไปเสริมนะครับเสริมเพื่อให้มันเข้านะครับเนาะอ่ะนะครับพิเศษวันนี้ก็จะเป็นในเด่นสี่แล้วก็เด่นสามนะครับ เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวเน้นไปที่สามวิ่งสามรูดสามนะครับวิ่งไว้ก่อนนะครับจะได้ปลอดภัย จับคู่ก็จะเป็นสี่สาม สี่ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สาม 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 ห้า สาม หก แล้วก็สาม เจ็ดนะครับ ส่วนแปดคู่เน้นไปแล้วนะครับแปดคู่เมื่อกี้ส่วนตัวกันก็จะเป็นสี่ แปดนะครับ แล้วก็สาม แปด สำหรับสามตัวก็จะมีสี่ สี่ สาม สี่ สาม หก สี่ สาม เจ็ดนะครับอ่านะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในแนวทางแรกถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์นะครับต่อไปเป็นแนวทางปกติ เมื่อวานมาถูกทางแล้วนะครับจับเบิ้ลไปไม่คิดว่าจะมาเบิ้ลแบบนี้นะครับเนาะ เออลดแต้มได้ไงนะครับจะแปดแปดก็ได้เก้าเก้าก็ได้นะครับมาเจ็ดเจ็ดซะงั้นนะครับออกแบบเฉียดๆไปนะครับจะออกหนึ่ง หนึ่งนะครับสอง สอง สาม สามนี่ไม่ว่านะครับมาออกเจ็ดเจ็ดมาออกเฉียดๆแบบเจ็บใจแง่ครับเอาคืนครับวันนี้นะครับวันนี้นะครับพิเศษอ่ะไม่ใช่ปกติก็จะเป็นเด่นสามแล้วก็เด่นสอง เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวสองครับเด่นสองรูดสองวิ่งสองฟัน มาแน่นอนนะครับอ่านะครับถ้ามาตามสูตรเนาะต้องมาสิเออนะครับผ่านไปหลายงวดแล้ว วันนี้นะครับจับคู่ก็จะเป็นสองเก้า สองศูนย์ สองห้า สองเจ็ด สามเก้า สามศูนย์ สามห้า แล้วก็สามสี่นะครับจะเป็นแปดคู่ ที่ให้เน้นสำหรับตัวกันก็จะเป็นสามสองนะครับแล้วก็ สองสี่ เนาะส่วนสามตัวจะมีสี่ สาม เก้า สี่ สอง เก้า สี่ สอง เจ็ดนะครับ จบไปแล้วผ่านไปแล้วสองหน่อยนะครับต่อไปก็จะเป็น วี ไอ พี นะครับ กดไลค์อย่าลืมกดไลค์นะครับอ่านั่นเลยครับ วี ไอ พี วันนี้ก็เน้นได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยเน้นได้ทุกหน่วยเลยนะครับผมไม่ยืนหนึ่งทุกหน่วยเลยเออนะครับเอาสินะครับเอาแทนแล้วมา วี ไอ พี เมื่อวานนี้เฉียดไปวันนี้ไม่มีเฉียดแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นในเด่นหนึ่งแล้วก็เด่นศูนย์ เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวเน้นรูดฟันก็จะเน้นไปในที่เด่นศูนย์ เด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์ วี ไอ พี จับคู่แปดคู่ตัวเด่นก็จะเป็นศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า แล้วก็ศูนย์เจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่งเจ็ดนะครับแปดคู่ตัวเด่นสำหรับในตัวกัน ก็จะเป็นศูนย์แปด อ่าตัวกันก็จะเป็นหนึ่งศูนย์เออนะครับแล้วก็ศูนย์แปด ส่วนสามตัวจะมีหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์แปดนะครับจบไปแล้วสามหน่อยนะครับสำหรับใครยังไม่ได้ เลขเด็ดนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้นะครับอ่านะครับลงให้ดูแล้วนะครับที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับหรือถ้าท่านไหนยังไม่ได้นะครับหรือยังไม่ได้ดูคลิปท่านไหนเล่น Facebook เข้าไปกดติดตามได้นะครับที่เพจหวยเด็ดจัดไปคนดวงเฮงนะครับย้ำนะครับมันมีเพจปลอมหลายเพจเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ไปแนะนำนะครับไปเล่นการพนันนะครับก็ผมให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ ไปกดติดตามกันได้ที่เพจหวยเด็ดจัดไปคนดวงเฮงเท่านั้นเพจอื่นไม่ใช่เพจผม นะครับก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับสำหรับในแนวทางฮานอยนะครับทั้งสามนอยในงวดวันที่ยี่สิบหกวันศุกร์นี้นะครับวันพระด้วยยังไงก็อย่าลืมไปทำบุญนะครับทำบุญทำทานนะครับช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนช่วยเหลือคนที่เขานะครับลำบากกว่าเราอ่านะครับซึ่งผมก็ ก็ได้นำถุงแล้วแหละนะครับนำถุงแบบ ยังไงก็มีมาม่ามีขนมมีนมนะครับในถุงมีปลากระป๋องนะครับเวลาผมเดินทางไปที่ไหนนะครับผมก็จะติดถุงนี้นะครับติดรถไปด้วยนะครับเผื่อเห็นคนนะครับ แบบเร่ร่อนนะครับเผื่อเห็นคนนะครับ ที่เขาเก็บขยะนะครับข้างทางผมก็จะได้ให้ไปนะครับผมคิดว่านะครับคนอื่นนะครับเขา น่าจะลำบากกว่าเรานะครับเราได้คิดว่าเราลำบากกว่าคนอื่นนะครับยังมีคนที่ลำบากกว่าเรานะครับผมเชื่อว่าเราเป็นผู้ให้แล้วเราก็จะเป็นผู้รับที่ดียังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีในวันที่ยี่สิบหกนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ กดไลค์สิครับ